รุ่นงามครับคุณนะ
เดี๋ยวได้เข้ามาได้
พูดใส่เรื่องอยู่ครับ
เดี๋ยวเรื่อง
คอน
เก็บจะเป็น โอ้ยพอดีเนาะ
ส่องมาอีกเห็นอีกครับพี่น้อง
อืม
งามของเพิ่นอีหลีครับพี่น้อง
เก็บภาพไปเนี่ย
อ้าวขอนยื่นครับ
นี่เลยอ่ะ
พอเลยครับพี่น้อง ขอนนี่น่าเติบอยู่ครับถึงเป็นงาก็เป็นงาคุณภาพครับในนี้สวยครับ
จุ่มเลยจ้ะพี่น้อง
งามอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้ามื้อนี้พาพี่น้องขึ้นรอปลารอผู้หน่อยเนาะ
ครับผมเมื่อวานแม่ป้ามีบอกวันที่พิษบอกแม่ป้ามี
บอกวันผิดบอกวันที่ผิดตอนเก็บเห็ด แต่ว่าเปิดคลิปบอกถึงอยู่จ้า
ครับผมก็นำเฮ็ดบดคือเก่าครับพี่น้องก็มีพี่น้องเฮาได้เก็บอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่ามาคนละหน่วยผู้ครับมื้อนี้
มื้อนี้มาหน่วยผู้ที่บ่เคยมาจักเทื่อเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
ขึ้นเป็นเทื่อแรกจ้ะพี่น้องไปจ้าลุ้นน้ำกันจ้าขึ้นเทื่อแรกนี่สิโศกสิหมานบ่จ้า
ไปครับ มาโซนใหม่เนาะ
มาโซนใหม่เทื่อแรกจ้ะพี่น้องที่ขึ้นมา
ทางนี้ก็ ดอกหน่อยคือกันครับพี่น้อง
จ้ะ
เอาเลยครับว่าแต่พอก็ดีเลยครับ
ไม้ใหม่เนาะ
แม่นครับ เลาะไปเรื่อยๆครับโซนทั้งเฮานั่นบ่ออกเนาะ
นี่จ้ะ
ส่วนมากค้อนก็นอนอยู่ซื่อๆครับ
แต่ว่าก็เลือกเอาหน่อยเนาะ
แม่นครับ ได้มาแล้วก็ให้ได้แกงเลยครับเนี่ย
มาแล้วก็บ่เอา ไม้ใหม่ ไม้ประจำไปแล้วเมื่อวาน <laughs>
บ่ออกครับ
มีอนาคตอยู่ด้วยนี่
ออกเรื่อยๆแล้วเนาะ
จ้ะ อากาศก็หนาวดีอยู่
พี่จะได้
ดีเลย
อือหือ มันมีอาบอาบแดดเขาบ่เนาะ
อ่าไม้ใหม่ไม้ใหม่ มาแบบเสียงเสียงหน่อยเนาะ
แม่นครับ มีป้ายคือเก่าครับ
จ้ะ
ในคอนบ่เห็นเนาะ
บ่เห็นอะไร
น้ำป้ายเพิ่นครับพี่น้อง
ค้อนร้ายคือกันเนาะ
ครับผม คอนหลายอยู่ครับพี่น้องนอนอยู่ซื่อๆบ่ได้ออกทุกคอนเนาะ
จ้ะ
หากแต่ใครกลัวทางเฮาไปเมื่อวานอยู่
ตัวนี้บ่ได้ อยู่ในแฮะ ยังจะออกแต่ไอ้ทอง คือบ่อยู่หลังคอนนะ ว่าสิพอค้อนไม่ไหมบ่ หลุนน้ำกันจ้ะพี่น้อง
เอาก่อนครับ
พอได้
กาไว้จักสิมาถึงบ่เนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> แต่ว่าก็มีทุกหน่วยผู้ครับ
แต่ว่าไปถือหมองค้อนหน่อยค้อนร้ายเนาะ
ขึ้นอยู่กับว่า ครับผมจ่ายได้เพิ่นสิเหมาะสำหรับการออกเนาะ
จ้ะ
นั่นคือเพิ่นแห้งก่อนเพิ่นก็ออกก่อนครับพี่น้อง
นี่เขาเก็บนี่เป็นพี่น้องเก็บเรือเนาะ
นี่ครับ เป็นดอกสำนี้เนาะ
จ้ะ รุ่นนี้พอดี
พอแล้วครับพี่น้อง มันใหญ่กว่านี้จักน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นที่พี่น้องเก็บแล้วเนาะ
ครับผม
นี่เราจะพี่น้องคันเก็บบ่ได้ก็ป้าไว้มา บรรลุนก็ได้เนาะ
ครับผมพี่แม่เพิ่นสองดอก
โอ้ย
โอ้โห
ต้องมีสองได้
แต่อีกเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้หมู่เพิ่นสิเก็บรุ่นนี้ติเลย
นี่เมื่อวาน ใส่นี่จะเป็นใส่ของเมื่อวานเนาะ
แม่นครับ
อืม
แต่ว่าก็แตกออกมาใหม่ให้เฮาเก็บอยู่ดอกครับ
จ้ะ อืม ก็ป้าไว้ ผมมามื้ออื่นก็ได้เก็บได้ เล็บได้แกงเองเนาะ โอ้ย แต่จะมีพี่น้องมาคือกันละเนาะ
มาใครก็อยากละหูขาวเฮ็ดออกครับ เฮาก็ยังมาซุมื้อ <laughs> หม่องเฮาหูบ่ออกเฮาก็ยังมาหม่องใหม่
มามา โอ้ยเฮ็ดอิหยังต้องออกมา
นี่ครับ
ขาสัน ขอนหนึ่งจ้ะ
นี่ทั้งไหน ในพี่
โอ้
ได้บ่
ได้
พอเลยครับพี่น้อง
แม่ปลาหมีเห็นคือกันได้
แม่นบ่ อ่าเห็นไหมครับ
อืมเนาะ ขันของขันดอกไงคือของแม่ปลาหมีนี่ บินในนี่ ของแม่ปลาหมีดอกไงเด้
หักบ่ละบ่นาบ่
หักบนหา ดอกไงเป็นเห็ดใส่แกงจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเก็บคอนี่แหละพาไปเก็บ ไปถือบ่บุ <laughs> พี่น้องเห็นสิว่า สวยเหลืองสวยคนนะ
ยังหน่อยแน่เนาะ
อู้ขันใหญ่จันพ่อแม่ปลาหมีพิมพ์
ยังออกเรื่อยๆอยู่เด้ครับพี่น้องนี่เอาบ่ได้เนาะคุณครับ
จ้ะ
เอาตัวแกงได้
เก็บแต่แต่เก็บสะอาดนี่เด้อ อืม
งามของเพิ่นอีหลีครับพี่น้อง
เก็บภาพไว้นี่จุ่มนี่
อ้าว
ไม่เยอะแต่สวยจ้า
เก็บมวนสำได้ครับรุ่นนี้เนาะ
จ้ะ
ใบหูครับ
แต่ว่าเป็นเห็ดแกงเลยจ้ะพี่น้องนะ เดี๋ยวของแนวนี้เด้โอบค้อนแม่ปลาหมีสิฟ้อนงามๆให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องบ่ได้เห็นแม่ปลาหมีฟ้อนเฮิงเลยเด้นี่
ปีนี้บ่ทันคักอยู่เนาะ
จ้ะ
คักเทื่อเดียวแต่ฝนผมครับ
เป็นงาเพิ่นเนาะ
ครับผม
เห็นเห็ดจ้ะพี่น้องให้พ่อปามีขึ้นเอา บ่สูงแห้ง งามอยู่เนาะแต่บ่หนาปานใดเนาะ ดอกเห็ดสวยอยู่จ้ะ อีกดอกหนึ่งทั้งรวม โอเค เอาแต่ดอกนี้จ้ะ
บ่คือดอกของหันเนาะ
จ้าโอ้แต่คือดอกหันเขียวเลยเลย สิสิบ่มีบ่พี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ๆ
ดอกใหญ่ใหญ่สุดคอน
ใหญ่สุด หมู่บ้านพี่น้องมันก็สิเอาแต่ตัวเอาได้เนาะ
ครับผม
มันก็เลยใหญ่
บ่เป็นตานำมันก็บ่นำนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าเฮานั่นเป็นตาบ่เป็นตาก็นำครับ ยามเพิ่นออกเนาะ
จ้ะ
ไปหลายหม่องก็หูหลายบอนครับ หาเก็บมาเลยเด้อ
จ้ะ จั่งซี้จั่งซี้เราก็บ่เอาเบิด อ๋อ งานน้อยๆนึงจ้ะ
ขอนเพิ่นก็ยังนอนอยู่คือเก่านะครับ
จ้า งานน้อยจ้ะ
ในต้นครับ
แม่ต้นเพิ่นจ้ะ ต้นบ่ทันตายเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็เกิดเนาะ
ต้นตายว่าน ผือเนาะ
จ้ะ
สุบครับ คันว่าบ่ออกก็ยังออกเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง
มีดอกน้อยอยู่เนาะ
แม่นครับ ก็เป็นบางไม้ครับขอนหม่องใดเพิ่นเป็นดงแหน่ก็บ่ทันออกครับพี่น้อง
จ้ะ
ออกอีกเนาะ
จ้ะ
ดอกกำลังดีอยู่ครับพี่น้อง
อืม
ออกมาหลายไข่กวน
แต่ก็
ตุ่มๆอยู่
แต่ก็ย่างซื่อๆอีก
แม่นโพ
เลิกๆผสมนะแต่ว่าเราบ่ถนัด
พาพี่น้องคอน พอคอนบินบินมาเนาะ เห็นแต่ห้อยตีนมันเนาะ
จ้า มาสาวทางใหม่
เป็นดอกเดือที่พี่น้องเป็นบ่นำแล้วครับนี่เดือแนวนี้เนาะ
แนวนี้ แม่น จ้ะ
อ้าวขอนยื่นครับ
มีเรือ ออกไปแต่งาพี่โอ้หากพี่เนาะ
ครับผม
แบบนี้เลยกันอยู่
เอาทางนี้เบิดนะ มา
คันลมลงสิออกบ่วัน มันสิออกแต่ยืนยืนนี่บ่
อ๋อ เด้คอนเพิ่น
เนาะ
นั่นดินะ คอนเพิ่นหักลงครับ
สองดอกเอากันเด้อ
เอาเอาเลย เห็นในคอนครับ ออกมาหลายนะ
จ้าบ่แม่นได้อ้าย บ่แม่นออกบ่ได้เฮานี่เป็นมือสองเด้
แม่นครับ เพิ่นเพิ่นบ่นำเนาะ
คันเป็นมือหนึ่ง จ้ะ พี่น้องบ่เพิ่นมาเพิ่นบ่นั่งอีกแล้ว
ว่าเฮ็ดออกห่างแล้วครับ
บ่แม่นเพิ่นสิว่าเฮ็ดคักแต่เมื่อวาน
คอนนี่น่าเติบอยู่ครับดอกงามอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
โอ้ทางคุณ คือจังเห็น
เฮ้ยตาดีแท้
นี่ดิ
อือ
เฮ็ดแกงตัวละแม่นบ่มี
อุ้ย แม่ก็ไม่เห็นแต่ในนี้ได้ดิ
อุ้ย รุ่นงามครับคุณน่ะ
เดี๋ยวได้เพราะว่า
คุณ
อุ้ยสวยเนาะ
อุ้ย ครับผม รุ่นจังสีแม่เนาะ
แม่นจ้ะขึ้นตาพร้อม
นี่ครับ
พูดถ้าคุณก็มี
เอาจัดเลยบ่
ถ่ายภาพก่อน เอาเก็บจ้ะพี่น้อง โอ้ยพอดีเนาะ
ครับผม จังสีแม่เนาะ
แม่นจ้ะ เอา มีแห่งยางโตเลยจ้ะ
<laughs> ได้เรื่องอยู่ครับ
เรื่อง
คอน หลายหลุนเนาะ
แต่ จ้ะก้อนใหญ่เติบจ้ะ แม่ปะหมีเห็นจุ่มเดียวนั่งเฝ้า พอปะหมีมาเพิ่นว่าเห็นอีก อืม มื้อนี้จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดแกงจ้า
ส่องมาอีกเห็นอีกครับพี่น้อง เอาแม่ว่ามีอีกจัด
เก็บภาพบัดนี้เด้อ เอ้ย
จังสีได้ไว้เลยครับ
มาอยู่ดอกโอ้ย ได้ว่าอีเด้โอ้ยเนาะ บ่แม่นขอนี่บ่งามกว่าหมู่
ถึงบ่
กันเดียวกันเนาะ
ครับผม
นี่จ้ะมองแม่ปามีเห็นมาก็นั่งท่าจึกโลด พอปามีมาเอ้าพุ่นเด้พุ่นน่ะ ขนาดในขอนนี่นี่ <laughs> พอดีงามจ้ะ
ถึงเป็นงาก็เป็นงาคุณภาพครับพี่น้อง
งาบินงาบิน
เอาถือว่าไง คุณนะ
คุณภาพเนาะ
คุณภาพครับ
ไม้บถนัดจ้ะพี่น้อง
คอนก็เห็นลายอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ออกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ออกเป็นบางขอนครับ
รุ่นงามๆสวยดีอยู่ ค้อนยังล่ะนี่โอ้งายังล่ะนี่
งาเตะ
ดอกไงดีเนาะ
งาเดียวกันนะครับ
จ้ะ ปลายขาวรุ่นนี่สูบแสบรุ่นนี่ โอ้ย
ยำกึดๆบ่
แม่นจ้ะ
น้ำต่อเพิ่นครับ
แม่นจ้ะ หักกัน เบิดแล้วว่า
ไปเบิ่งทางใต้พุ่นละ
เอาไปแต่ปีเด้อ
เอาเลย
โอ้ยงามคือกันจ้ะ เห็ดมื้อนี้มีแต่งามๆเนาะ
แม่น
มันก็ได้ ขางค้อนจ้ะ
อยู่แดด เอาผุนก่อนบ่
เอาพี่แล้ว อุ้ยหลายเติบอยู่ตัวนี้เนาะ อย่ามองขามไว้
ครับผม ให้เบิ่งดีๆครับพี่น้องลางเทื่อเพิ่นบ่ได้ออกหลังคอนเนาะ
จ้ะ
วางกระตาไว้ไกลเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ
อีกจ้ะ เหรียญหาเหรียญบาทเหรียญสิบ
คอนเดียวกันสองสีเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
<laughs> อีกสีหนึ่ง นี่ครับ ในนี้สวยครับ
พอดีเนาะ
บอกในคอนจะเป็นยังเนาะ
จ้ะ
ดอกงามครับ
งาม ดอกไงดอกงาโอ้ ไม้ใหม่ ไม้สาวหา <laughs> เฮ้ยสวย แน่ ก็จังกินเขาเลย เหรียญสิบ บางหันใบหู แต่ว่าอ่อนดีจ้ะเออ แม่ปอมเป็นจังไดมื้อนี้
นี่ดอกนึงฟัง ออกบัวลายอยู่ครับพี่น้องดอกงามเนาะ
จ้า
นี่ที่ครับดอกมัน
อืม
ขาโยกครับพี่น้อง
เบิ่งเลยจ้า เบิ่งอยู่พี่น้องสิว่า <laughs> เบิ่งอยู่แม่ปะมี่ จุ่มเลยจ้ะพี่น้อง
งามอยู่ครับ มีแนวแถะเพิ่นเนาะ
จ้ะ
มันห้อยคนเก็บด้วยครับ
บ่
ว่าคันเก็บต้องเก็บเบิดนะ
โอ้ยเก็บก็เก็บเบิดแล้วเนาะ ใครสิจงไว้
นี่ครับคือจังสีเนาะไม่ได้ครับมันเก่าไหมครับ
ไม่ไม่ไม่แน่เถอะไม่เดือทีละนี่โอ้กินกือ
ครับผมก็สุดไม้เนาะแม่ป้าหมีเพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยไม่
แม่นจ้ะ
ได้มาครับมาไม้ใหม่ๆครับมื้อนี้
มื้อนี้เทื่อแรกเนาะ
แม่นครับ
ลองไม้ใหม่จ้ะพี่น้องผู้น้อยใหม่ผู้ที่เคยไปนั่นบ่บ่ออกปานใดเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็
ไปมื้อวานบ่ได้คือควรครับพี่น้อง
จ้ะ มื้อนี้ได้หลายกว่าเมื่อวานเด้นี่
แม่นครับ
ก็เก็บเลขผสมหน่อยไปจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็บ่ชินเนาะ
ครับผมก็ ออกเป็นบางผู้เนาะเฮาก็มาถือผู้ที่เพิ่นออกครับเมื่อวานเฮา
แม่นจ้ะ
บ่ถือหน่วยผู้ครับพี่น้องเพิ่นก็ออกบางไม้เนาะ
จ้า ผลงานเฮาจ้ะพี่น้องเต็มกระตานี่เหลือใส่กระตานี่อีก
ครับ ผลงานเฮา
งามๆเนาะมึง
ที่ออกเป็นยังไงเป็น
พี่พี่น้องเฮาเบิ่งเลย บางดอกก็บ่ได้เก็บให้เบิ่งเด้อจ้ะ
เพราะว่าเพิ่นออกน้ำงาเนาะ
จ้ะ
ห้อยหออิหยัง
พอขั้น
<laughs> โอ้ <laughs> มีหวายพร้อมเลยครับ
แม่นจ้ะ นี่ เดี๋ยวเก็บขึ้นเนาะ
ครับผม
แสดงว่ากระตาตัวนี้หน่อยกว่าเนาะ
เพิ่นก็หยึงน้ำนี้เฮาพายไปเพิ่นก็เตกลงไปเรื่อยเลย
แม่นจ้ะ ประมาณสองโลอยู่จ้ะ วัดที่ได้
เอาเก็บซะก่อนเนาะ
จ้ะ
<laughs> ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องขึ้นเขาคือเก่าครับแต่ว่าเปลี่ยนหน่วยใหม่เนาะใครอยู่ครับพี่น้องถือหน่วยที่เพิ่นออกอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ จ้าก็
ยังได้เก็บอยู่ครับ
ก็ได้เก็บได้เล่มผู้เพิ่นเก็บก่อนกับ บ่ได้เก็บเอาเบิดเนาะ
ครับผม
หรือว่าใหญ่ไว้บ่
เพิ่นอาจสิบ่มานำจังซั่นนะ
แม่นจ้ะผลงานในวันที่
ยี่สิบหกหรือยี่สิบเจ็ดมื้อนี้
ยี่สิบเจ็ดจ้า
เพราะว่ามื้อนั้น มื้อนั้นบอกผิดเนาะ
แม่นจ้ะบอกพี่ตอนเก็บ
ผลงาน ถือว่าพูนกระตาแล้วครับเก็บใส่กระตาหน่อยแน่กระตาใหญ่แน่เนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
มีหวายสองหยอดกับบักท่านสามหน่วย
ต้นสามหน่วยนี่
ก่อน ถือว่าโศกหมานอยู่ดอกครับพี่น้องก็ถือว่ามาบ่ฟ้าวเนาะ
จ้ะมื้อนี้ก็บ่ได้มาแต่เช้านะอ้ายเนาะ
ครับผม
ผลงานก็ตามที่พี่น้องเห็นจ้าเก็บเล็กผสมหน่อยผู้บ่ถนัดจ้ะก็ถือว่าหมานอยู่จ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้เด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า